สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถมาแล้วค่ะ
อ่า
ตอนนี้อยู่ Amazon ซื้อกาแฟอยู่ครับรถ number อะไรครับ
สีขาวโตโยต้าวีออสค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
네
อะไรนะครับ
เดี๋ยวลูกค้าออกประตูหนึ่งไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
แล้วก็เดินตรงไปอยู่ซ้ายมือค่ะ Car Park ASAP
อ่า SMG อ่าโอเคครับ
ASAP
อ่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้ LPG
รู้ ไม่ไม่ ฟังไม่เหรอ
ไม่ไม่ ประตูหนึ่ง
เออ
ออกไปเลี้ยวซ้ายตรงไป
ไปแล้วต้องไป
ซ้ายมือ
อ๋อใส่มือ
จะมี FRG
รถ number อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
รถ number มีแล้ว ผมฉลาดไหม
ฉลาดมาก
อืม
จริง
เนี่ย
อ่านั่งแบบนี้
เอานวดไหมครับอ่า
ยิงดอยนี่
อ่ะนวด
อันนี้
ไม่รู้
อ๋ออ๋อ
เออไม่ใช่
อ่า
อันนี้
อ่าสตเรชชิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อ่าใช่ไหมครับ
นี่ ยิงดอย
อ่า อ่า
เข้าใจ เนี่ย
อ่า
อ่า ติดต่อติดต่อ
เออขอโทษครับ โอ้ โอ้เรือโอ้
โอ้
ครับ ไปไหนมากัน
ไป ปล่อย
ไปไหนมากันเสื้อผ้าเลอะไปสวนผลไม้เหรอ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ครับ ปล่อยปล่อย แบบนี้ครับ
จับกิน
ลอนลอน ลอน
เออ อ๋อไปล้วงปู
โอ้ใช่ครับอ่าลงอ่าไม่ใช่
นุ อ๋อไปที่ไปกับผมเนี่ยจะไปล้วงปูที่นู่น
ใช่ครับ
มันจะอยู่ในรูแล้วมันจะมีดักอยู่ริมฝั่ง
ค่ะปู ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจะนั่นให้ เดี๋ยวน้ำมันจะท่วมรูปูก่อนครับไป
อ่าโอเคค่ะ
อ่าค่ะขอบคุณครับปูทะเล
พูดทะเล
อ๋อคือ
อาจจะใหญ่มาก
ปูทะเลใหญ่ไหมครับ ใหญ่
อ๋อ
กัน
อ่า
ที่นี่อะไรอร่อยครับแนะนำได้ไหมครับ
มีแกงข้อหอยขมนะคะ
แกงข้าวหอยหอย
เป็นข้อหอย
อันนี้ผมเคยกินอันนี้
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือ
ห่อหมกปลาช่อน
ห่อหมก
ห่อหมกปลาช่อน
ห่อหมกปลาช่อน
ค่ะ ลองนะ
อ่าลองลองลอง
รับลูกชิ้นหมูไหมคะ
อะไรอร่อยกว่าครับ
ทานเล่น
คัลแลน
ไม่ใช่ ทานเล่นทานเล่น
อ่าไทยแลนด์
อ๋อโอเคเอาครับอยากลองครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า
มาเมืองไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้หรอกลูก
อะไรนะครับ
ไปเที่ยวเมืองไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้
อ่า
เมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้ว มีที่เที่ยวเยอะเมืองไทยอ่ะ
ครับ
เยอะมาก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วว่าของกินก็
อ่า
มี นะอร่อย
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าที่นี่ดังร้านดัง
อ๋อ
และอัมพวาไปมั่งยังอัมพวา
อัมพวา
เออไปมั่งยัง
ยังไม่ได้ไปค่ะ อืม
อร่อย
แล้วเขาก็มีน่าจะเตี๋ยวเรือพวกผลไม้ก็มาจากเรือเขาเก็บจากต้นแล้วก็ใส่เรือแล้วก็พายขาย
อ๋อไผ่ไผ่
พายขายใส่เรือแล้วก็พายขายผลไม้ก็อยู่หน้าเรือเต็มไปหมดมีส้มมีกล้วยมีน้ำว้ามีมะละกอมีฝรั่ง
อร่อยไหมครับ มะละกออ่า
อ๋อ
เออ
ผลไม้เยอะที่นี่ผลไม้ไม่อร่อยไหมครับ
เยอะ มี มี
อ่า
โอ้ยลิ้นจี่อร่อย
อะไรนะครับ
ลิ้นจี่อ่ะลิ้นจี่อ่ะ
กิมจิ
กิมจิ
ลูกเออลูกกลมๆแดงๆอ่ะ
อ่าลิจิลิ
เออ
อ่า
จิ
เออเออน่ะ
ลิจีไม่ใช่กิมจิ
ลิจิ อ๋อ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ขนมเดือนสิบค่ะ
อ่า10เดือนแล้วเหรอครับ
ค่ะขนมเดือนสิบของทางใต้ค่ะอันนี้ชื่อขนมเจาะหูค่ะ
เจ้าหู้
อ่าใช่ค่ะ
เจ้า
เอาไอติมเผือก
เปลือกสาม
หนึ่งเผือกหนึ่ง
ชาเย็นชาเย็นหนึ่ง
นมเย็นนะ อ๋อชาเย็นเป็นแท่งนะ
แตงหนา
เต็งเต็งหนักเต็งเต็งหนัก
เป็นแท่ง
ครับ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 อ๋อ
ครับ
ถ้าไม่รู้ลองก่อน
ลองลองได้ได้ครับครับโอเคครับ
อาจจะไอติมเผือกหนึ่งแล้วแตงหน้า
เต็งนาน
หนึ่ง
นมเย็นครับใช่ครับ
อ่า
นมเย็นหนึ่ง
นมเย็นหนึ่ง
ผมเปลี่ยนได้ไหมครับอ่าไอติมแตงหน้าเปลี่ยน
นี่ไอ้
อัน
ถ้าเป็นแท่งอยู่
เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลตครับ
โอเค
ครับ
อ่ะอันนี้คือ
อันนี้เย็น เผือกอันนี้ช็อกโกแลต
อ๋ออันนี้เล็กมาก
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
หรือว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นแท่ง
อ่า
แตง
เพิ่มแตงหน้าแตงหน้า
เอาเพิ่มเอาเป็นอะไรคะ
แตงหน้า อ่ะครับหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ขอโทษขอโทษครับ
นี่อย่างแบบแต่ง
อ่าอันนี้แปลว่าเต็ง
แต่ง
เต็ง
เต็ง
แตงหน้าอะไรครับ
อ๋อ นี่หนองมือเล็ดนี่มา
ไม่มีแตงหน้าใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
อ่าแตงหน้าไม่มี อ่าโอเคครับอันนี้
เอาพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ
ครับครับ รู้สึกอายมาก
เต็งหนักไอติมเต็งหนัก
จากที่นี่กี่นาที
ไม่
อ่า
พี่ครับไปกี่นาทีครับ
ร้าน
หลายนาที หลายนาทีแปลว่าอะไร
อ่าหลายนาที
หลายนาที
อาจจะเร็วแต่พี่ครับ
อ่า
ถ้าไปเร็วเร็วถึงเร็วเร็ว เออได้ได้
อันนี้น่ากินนะอันนี้
ใช่ครับ this one
หอยแมลง
หอยแมลงภู่
แมลง
อ๋อหอยแมลงฮู้
หอยแมลง
แมลงแมลงสาบเหมือนแมลงเมืองกันเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้
อ๋ออยากลง
พี่เคยถ่ายรูปลงไอ้ยูทูบไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ที่ว่าพี่ขับรถเกสเซียกีใช่ไหม
คาร์อ๋อค่ะค่อยค่ะ
มะยิงผมเลยอยู่
ผมเล็ง
มะยิงครับเขาติดตามพี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ
ผมอ่ะเขาแลแต่คลิปพี่
คลิปขี้
แย่คลิปของพี่อ่ะ
นี่
มะยิงของผมอ่ะ
กินอะไรนะ
มะยิงมะโต๊ะอ่ะ
มานี่มาโต๊ะอ่ะมาโต๊ะ
ใหญ่ มะของผมอ่ะ
มะของหมา
ใช่
หมา
ของมะ
บอกว่าหมาไม่ใช่
มะของหมา
มาของหมาแปลว่า
สองห่อเนาะ
ครับสองห่อ
ปกติพูดพ่อ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ของเจียวลงไปในนี้เลยจะอร่อย
อ๋ออันนี้อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยใส่ในนี้เลยอร่อยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อหิวไม่ไหวลมไม่ได้
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน
มาจากเกาหลี
เกาหลี เป็นไทย
เป็นยังไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นไทย
เหมือนเป็นคนไทย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้อร่อยมากค่ะ
นี่ชื่อนางนกน้อยน้อยนองอ๋อแต่จริงๆรู้สึกดีนะเดี๋ยวกินผลไม้อร่อยอร่อย
น้อง
นางนอง ทำไมวะล่ะ
คิดว่าผมซ้ำเหมือนนก ซ้ำกัน
นางนองนางนอง
นางลงใช่ไหม
นางนอง
นางนง
โอเคป่ะ
โอเคนะ
ไม่รู้จักถ้าไปซื้อกาแฟต้องอุกไปทางลมอีกแล้ว
แล้วกลับไปรอบนี้แล้วอยากจะมาอีกไหมเห็นบรรยากาศแล้วอยากมา
เห็นอะไรครับ
หรือว่ามากี่หนแล้วครับเนี่ย
มาสามคนครับ
มากี่หนแล้วสองหนสามหนหรือว่าหนแรก
สามคนครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคไหม
เอาไม่เป็นไร
เอาจับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ทางพ้องทางพ้อง
สังคม
ทางพ้องทางพ้อง
สังคมอะไร
สังคมแปลว่าสามคน
ยืนสามคนยืนสามคน
จับ
สังคม
สังคม
มันจะภาษาใต้ใช่ไหมครับ
1 2 3 3 2 1 1 2 3 3 2 1 4 5 6
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีพวกของเก่าของโบราณ วัตถุโบราณ
โบราณ
วัตถุโบราณแปลว่าอะไรครับ
ว่าหม้อเก่าๆหม้อเก่าๆหม้อดิน
ถักทองถักทอง
ถักทองเก่าอ๋อถักทองเก่าเก่าอยู่นี่เป็นโบราณสไตล์
เข้าใจครับ
อ๋อน่าจะใช้ยาพักเยอะๆใช่ไหมครับกิน อ๋อนี่โบราณสไตล์บอก
มัดผมก่อน
โอ้ซักผมเหรอคะ
ฮะไม่เอา
ขอโทษครับขอโทษครับ
มาโ
ช่
วยไหมครับ
ไม่ช่วยเหรอเอาไหมเอาไหม
จะผมมือสุกระปกครับ
มือสกปรก เดี๋ยวใส่หมวกก่อน
ใส่หมวกเหรอครับ
ใช่
ขี้แต่ผมเราหมวก
หมวกไม่มี
พี่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
หมวกด้วยครับ
หมวกใส่ขอบคุณค่ะ กวนนกขี้ใส่เมื่อคืนสระผมแล้ว ไม่อยากสระอีกพรุ่งนี้ค่ะ
ปกติซักผม
ซักผม
2 วัน
3 วัน
3 วันหนึ่งค่ะพ่อยาวมากใช่ไหมครับ
อันนี้เหมือนเอ็มพิซซ่าอิตาเลียนใช่ไหม
พี่พิซซ่าใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อยเห็นพิซซ่าแบบนี้ครับ
ที่อิตาเลียนเขาเรียกหอเอ็มพิซซ่าหอเป็นหอเอ็มใช่ไหม
ชีสละลายแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยกินเราต้องไปกินเร็วจะรู้ค่ะ
จะทำค่ะ
ค่ะ
ลองกินค่ะ
ใช่จริง
มะอะอุ
มะอะโอ
บอกชื่อนามสกุลตนเอง
บอกชื่อนามสกุลตัวเอง
หมายถึงยูเอ็มนิว
ชื่อจองครับ
เนี่ย
ชื่อคอลเลนครับ
โอเคข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มากราบไหว้
มากราบไหว้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
นั่นปู่เล่นอยู่แล้ว
นะ
ไม่ no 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 just moment ไม่ใช่
มีสมเสร็จด้วย
โอ้มีพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
Yes
โอ้
ข้าวหลวง
โอ้ไม่เคยเจอสติกเกอร์
โอ้อาจจะพิเศษ
เป็ด
นกโพระดก
นี่ค่ะ 우와. 어? 아니 우와 로카?
กินหมด
สมเสร็จ
สมเสร็จกินอะไรครับ
สมเสร็จกินหญ้าไหมพี่
กินหญ้า
มันกินพืชอะค่ะเป็นกินพืชในป่า
กินพึ่ง
พืช
พืช
ผลไม้
ว้า
โอ้น่ารักมากครับ
ค่ะจริง
เชิญค่ะเชิญข้างใน
โอ้กำลังไทย
ใช่
อันนี้เขาเราถวาย
ข้าวหลาม
ใช่
ข้าวหลาม
นี่อันนี้เนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก
ขนมเปี๊ยะสลักทะลา
อะไรนะ
ครับ
เปียกเหรอครับ
ขนมเปียกไส้ทะลัก
ถูกต้อง อ่านภาษาไทยออกด้วย
ครับขอบคุณครับ ผักกบผักชา หนึ่ง คือเป็นปลา
เป็นปลา
ปลาเป็นทอด
ปลาเป็นชิ้น หั่นชิ้นมา
เข้าใจไหม
หั่นชิ้นมา
หั่นคืออะไรอะไร
ไม่รู้เอาหนึ่งค่ะปักกบผักชาเลย ลอง
ชูชีปลากระโฮ
แต่นี่เป็นแต่ หน้าตาเป็นอย่างนี้แต่นี่เป็นปลาหมอ
แล้วกว้างผัดผักปลากระโฮย
อะไรนะพูดอีก
อะไรล่ะครับชื่อกว้างโฮย
กวางผัดน้ำมันหอย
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 ผัดกับน้ำมันเร็วไส้หอย
เดี๋ยวพี่คนขับรถเขาจะมีสวนลิ้นจี่
ลิง
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ใช่ เดี๋ยวเขาจะแวะถ้าเกิดจะแวะลองชิมแวะได้
แวะคืออะไรครับ
แวะก็คือจอดรถ
คิวงออะไรกูแวะบา
ไปช่วยลุงตักข้าว
เซเว่นเลยเว้ย
ครับเป็นนี่ครับ
เขาเหมา เขาเหมารถขึ้นไป
เหมารถ
เหมารถยู เหมารถขึ้นไปข้างบน
ผมข้างในครับไม่เหมารถครับ
แม่จะไปเก็บลิ้นจี่ไปฝากลูกสาวอยู่กรุงเทพแม่จะไปด้วย
ไปเก็บลิ้นจี่ นี่มาครับ
เรา อีดิลิ้นจี่เหรอครับ
ลิ้นจี่อยู่ที่ไร่
ที่ไร่
อยู่ข้างทางค่ะข้างขนม
พระขนง
ใช่
โอ้พระขนงเหรอครับ
อันนี้ส่งที่พระขนงเร็วไข่แบบที่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน โรตีไหล ไหม
โรตีไหลไหมโอ้ อันนี้ อะไรค่อย
จะค่อยกินมั้ง จาก
ที่โบราณขนมครับอันนี้ขนมเหรอครับ ค่ะเอาหนึ่งถุงค่ะ
3 ชุด 100ค่ะ7 ชุด 200
7 ชุด 200
ใช่ค่ะ
หนึ่งถุง7 ชุด 200เหรอครับ
ใช่ค่ะ7 ชุด 200
7 ชุด 200แปลว่าเจ็ดพันสองร้อยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะเอาลงดีกว่าลง แต่อันนี้กินยังไงครับ
อันนี้
แบบนี้
อันนี้ชื่ออะไรคะขนม
โรตีสายไหมค่ะ
โร
ตีสายไหม
โรตีสายไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ขอบคุณครับชิมลองชิม
ลองกินก่อนลองกิน
หวาน
อร่อยนะค่อยกินอ่ะนี่
จ้า
ฝั่งริมน้ำก็รถลงไปจอดได้เลยแต่ฝั่งสนามหญ้าถ้าจะจอดตรงนี้เข้าได้แค่นิดหน่อยฝั่งสนามหญ้าก็มีขอนไม้เห็นไหมครับ
มีคนมา
อันนี้ขอนไม้ก็แนวกั้นนะครับ
แมว
กั้น
แนวกั้นหมายถึงว่าไม่สนามหญ้าเนี่ยถ้าจะเข้าก็บอกก่อน
เข้ากินเข้า
ไม่ใช่
แล้วต้อง ไฟใหม่ต้อง กด
อะไรนะ
ไฟไหม้กด อันนี้ กด
กอดทำไมต้องกอดอ่ะ
อันนี้เป็น
อ๋ออันนี้คือถ้าหากว่าเราเอาไปนึ่งใช่ไหมถ้าเราไม่เอาใบไม้กั้นไว้อย่างเงี้ยมันก็จะติดกัน
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ขนมเข่งค่ะ
ขนมเข่งโอ้
อันแข็งไหมครับโอ้นุ่ม
แต่ทำไมชื่อเข่ง
ขนมเข่ง
ไม่กินเปลือกนะ
อันนี้อะไร
อันนี้ sesame oil sesame
อ๋อจริงกินใช่ไหม
อ๋อ sesame oil จะ handmade
ใช่ไหม
อืม
โอ้
อืม
อร่อยไหม
ปกติเรากินเยอะ
โอ้
กินบ่อยๆ
โอ้โอ้
แต่อาจจะอันเนี้ย handmade
มันจะมีสองแบบมันจะมีหนามกับไม่มีหนาม
อันนี้ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
อ่าเพราะว่าที่นี่ไม่มีน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปจัดกันที่มีน้ำด้วยใช้ได้ทั้งสองอย่าง
โอ้ลอง
อันนี้ต้นลอย ไหม ที่นี่มีน้ำครับ
ใช่
จะที่นี่อร่อย อันนี้ก็
อันนี้
อันนี้ผักกาด
ไม่ใช่ อันนี้เป็นสับปะรด
อันนี้สับปะรด
ใช่อยู่ในดินเจ็บ
ครับ
อันนี้ระวังครับ
โดยระวังครับ ตัดได้โอเคคาเลน
แต่ตรงนี้ไม่เอาครับอยากเลี้ยงอีก
ได้ครับ ยิ่งตัดมันยิ่งแตกไม่ต้องกลัวตัดแล้วแตก
ยิ่งแตกยิ่งมา
ยิ่งตัดยิ่งมายิ่งแตกยิ่งตัดงงเนาะ
มันยิ่งซื้อยิ่งได้
ยิ่งตัด ยิ่งแตก
อาจารย์
บ้า
ที่เดี๋ยวนี้แกจะเอาต้นอะไรต้นอะไร ภาษาไทยเขาจะ อธิบาย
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 นักศึกษานักศึกษากำลังเรียนอยู่ต้นไม้นี่ขึ้นอันไหนเร็ว ผิว ขึ้นอาจจะทุกปีมาแล้วนี่ขึ้นแบบนี้อันนี้ไม่สบายอาจจะ อันนี้เรียกว่าอธิบาย
ป่ะ
ครับ
ป่ะ
ที่รับแล้ว
สี่รับ
ที่รับ
อีลับ
ซีรับ
รับ
อีลับอีลับไป
มีรับที่นี่
ไม่มี
อ๋อ
ลิงลิง
โอ้ลิง
ที่ไหนครับ
นั่นน่ะดังอยู่
ลิง
มันดังเมื่อกี้
ดังโมที ลิงชื่อดังโมที
อาจารย์ลิงไม่ปกติ ไม่เหนื่อย
อ๋อสนุกนะ
สบายไหมสบาย
จิบจิบ
จิบจิบ
เล็ด เล็ดดูหรอครับดู
ดูจิบจิบ
จิบจิบจิบ
โอเคมากค่ะจริง
ดีมากครับ
ดีมากค่ะ
รอย
ครับ
รอย
กล้วย
รอย
กล้วย ชื่อกล้วย